Daodexinxi ใจถามเต้าตอบ บทที่ 39 บรรลุเต้าย่อมมีความเป็นหนึ่ง นับแต่โบราณผู้เข้าถึงความเป็นหนึ่ง ฟ้าเป็นหนึ่งจึงสดใส ดินเป็นหนึ่งจึงสงบ เทพเป็นหนึ่งจึงศักดิ์สิทธิ์ หุบห้วยเป็นหนึ่งจึงเต็มเปี่ยม สรรพสิ่งเป็นหนึ่งจึงก่อกำเนิด เจ้าเมืองเป็นหนึ่งจึงเที่ยงธรรม ที่เป็นเช่นนี้ เพราะต่างเข้าถึงความเป็นหนึ่ง หากฟ้าไม่สดใสจะพังทลาย หากดินไม่สงบจะพินพัง หากเทพไม่ศักดิ์สิทธิ์จะสูญหาย หากหุบห้วยไม่เต็มเปี่ยมจะเหือดแห้ง หากสรรพสิ่งไม่กำเนิดจะสูญพันธุ์ หากเจ้าเมืองอธรรมจะพินาศ ดังนั้นสูงศักดิ์ใช้ต่ำต้อยเป็นฐาน บนมีล่างเป็นฐาน ที่เจ้าเมืองเรียกตนว่าผู้โดดเดี่ยว เป็นม่ายและเลว มิใช่ใช้ต่ำต้อยเป็นฐานกระนั้นหรือ มิใช่เช่นนี้หรือ ดังนั้นเกียรติสูงสุดกลับไม่มีการยกย่องสรรเสริญ ไม่ขอเป็นหยกงาม แต่เป็นศิลาที่เปี่ยมค่า ใจถามเต้าตอบ 1 1 เป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดของสรรพสิ่ง และยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลมกลืนขององค์รวม 1 เป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมในคนคนหนึ่ง และยังเป็นสัญลักษณ์ของกฎเกณฑ์และคุณสมบัติในการเจริญเติบโตของสังคม 1 เป็นตัวแทนของเต้าที่อยู่ในใจมนุษย์ หากฟ้า ดิน เทพ หุบห้วย สรรพสิ่ง และเจ้าเมือง ได้สูญเสียเต้าไป คือการสูญเสียความเป็นหนึ่งในองค์รวม สุดท้ายทุกสิ่งจะเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆ 2. จงรักษาความเป็นหนึ่งของชีวิต ทำให้พวกเขาสบายใจและอบอุ่นใจเมื่อเข้าใกล้เรา เมื่อทำได้เช่นนี้ ระบบพลังงานในตัวเราจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และกลับมาหล่อเลี้ยงตนเอง 3. มนุษย์และธรรมชาติเดิมมีชีวิตเดียวกัน แต่เมื่อธรรมชาติได้ถูกทำลายล้าง อีกไม่นานมนุษย์ก็จะเผชิญกับภัยพิบัติเช่นกัน อันที่จริง ภัยพิบัติเป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ภัยพิบัติเกิดขึ้นเพื่อปลุกสติปัญญาให้ตื่น หากมนุษย์สามารถปลอบประโลมอารมณ์ของตนให้สงบได้ จิตสำนึกรวมของมวลมนุษยชาติจะสงบลงโดยธรรมชาติ 4. ฟ้าดินสมถะธรรมดา ไม่แสวงหาความรุ่งโรจน์ ความยั่งยืนของฟ้าดินก็ไม่เคยร้องขอ แต่ได้มาเอง เต้าธรรมชาติสร้างสรรค์ฟ้าดินอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้เห็น ดังนั้นจึงดำรงอยู่อย่างนิรันดร์ 5. มนุษย์ควรเรียนรู้คำว่า ต่ำต้อยและถูกเหยียดหยาม อันเป็นรากฐานของตน หมายความว่าผู้มีเต้าไม่ต้องการทำตัวเหมือนหยกที่แพรวๆ แต่เลือกอยู่อย่างเรียบง่าย ขอเพียงมีจิตใจงดงาม ความอบอุ่นจะอยู่รอบกายเรา ขอเพียงมีจิตใจสำนึกบุญคุณ ผู้อุปถัมภ์จะโปรดปรานเราอย่างที่สุด 6. เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว จะต้องกดหัวตัวเองลงต่ำๆ จึงเรียกได้ว่าเป็นผู้สูงส่ง ความสูงส่งทั้งหลายล้วนแสดงออกในรูปแบบของความต่ำต้อย ความสูงส่งของผู้คนล้วนมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เป็นรากฐาน ความสำเร็จของคนส่วนมากล้วนมาจากการได้เคยเผชิญกับความทุกข์ลำบากและล้มลุกคลุกคลานมากที่สุด แต่พวกเขาก็ยังยืนหยัดรักษาความเป็นหนึ่งและเดินหน้าต่อไป 7. จงบริหารตนเองให้เป็นผู้แบกรับภาระหน้าที่ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ผู้อุปถัมภ์จะกรูกันเข้ามา มีจิตที่เปิดกว้างและอบอ้อมอารี จึงมีบุญวาสนา 8. ชีวิตคือการหยิบยกขึ้นและปล่อยวางลงได้ อย่าคิดว่าหากปล่อยวางแล้วโลกจะไม่หมุนอีกต่อไป หลายคนเมื่อเจ็บจึงฝืนปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางได้จึงเดินไปข้างหน้าได้ไกลขึ้น 9. อะไรคือการรักษาเต้า คือการทำความดีอยู่เสมอ นี่คือการรักษาเต้าให้ดี เมื่อรักษาเต้าได้ สิ่งดีๆจะเข้าหา หากทำตัวเลวจะสูญเสียเต้า เมื่อสูญเสียเรื่องร้ายๆมีแต่จะถาโถมเข้ามา นี่เรียกว่ากรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง นี่คือสัจธรรมสวรรค์ 10. ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของใคร ต่างก็ถือการปกป้องตนเองเป็นเป้าหมายที่สูงสุด นี่คือหลักการของชีวิตบนโลก ชะตาชีวิตของคนเราอยู่ที่ไหน ชะตาชีวิตได้ซ่อนตัวอยู่ในหัวอกของตน จิตกว้างใหญ่ บุญวาสนาจะกว้างใหญ่ไปด้วย สำหรับเจ้าเมืองที่เต็มไปด้วยบาดแผล บาดแผลเหล่านี้ล้วนเป็นรางวัลอันล้ำค่าที่ชีวิตตนมอบให้ จงหวนคืนสู่ต้นทานของความเป็นหนึ่ง ทุกๆหายนะจะแปลเปลี่ยนเป็นโชคเอง